สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ททีแสดงอีสานนะครับ ก็มีเรื่องที่ ดีใจนะครับ จะมาเล่าให้ ทุกคนฟังนะครับ ก็คือ ช่องเรานะครับได้ Google AdSense มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Google AdSense นะครับ ก็นะครับ มาเล่าก่อนนะครับ Google AdSense นี่ก็คือเป็นพินนะครับ ที่เราจะไปลงใน YouTube นะครับ ก็สามารถรับเงินได้แล้วนะครับ ก็ <coughs> ก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนนะ <laughs> เกือบเอาไปทิ้งแล้วนะครับ ก็คือไปรษณีย์มาส่งแล้วผมไม่รู้นะครับ ไปรษณีย์เอา Google AdSense เนี่ยมาส่งนะครับจดหมายจาก Google AdSense เนี่ยมาส่ง แล้วก็ ไม่รู้นะครับ ก็เลยรวมๆกันไว้ไม่ได้ดูนะครับ ก็ ภรรยานะครับไปเจอก็เลยนึกว่าเอกสารอะไรนะครับก็เลยแกะดู <laughs> จะเลยเอาไปทิ้งก็เลยมาถามก่อนนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ ก็เกือบแล้วครับทุกคน <laughs> เกือบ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 โดนเอาไปทิ้ง นะครับเลยสิ่งที่ทำมาทั้งหมดคือ มันจะสูญเปล่าเลยนะครับอ่ะทีนี้ นะครับก่อน อ่าผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังทำช่อง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจนะครับ ขอให้พยายามทำนะครับ วันหนึ่งนะครับ ถ้า มันประสบความสำเร็จมาเนี่ย มันจะทำให้เราภูมิใจมากนะครับ สู้ๆครับทุกคนครับ นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะขอบอกก่อนว่า ผมเริ่มทำ YouTube จริงๆเนี่ยตั้งแต่ ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นานแล้ว แต่ไม่ได้จริงจังนะครับ เปิดช่องไว้แล้วก็ ลงคลิปไร้สาระไปวันๆนะครับ มีผู้ติดตามอยู่ สองร้อย กว่าคนนะครับ <laughs> แล้วทีนี้ก็มาเริ่มทำแบบจริงจังเนี่ยก็คือ ช่วงโควิดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ มา ช่วงที่มาแรกๆนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วนี่เองนะครับ เริ่มทำแบบจริงจังนะครับ ก็เริ่มอัพอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มมีผู้ติดตาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ผ่านเกณฑ์จริงๆเนี่ย ช่วงมกรานะครับ ช่วงมกราหกสี่นะครับ ต้นปีเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็คือเกณฑ์จะมีอยู่ทั้งหมดสองข้อนะครับ ก็คือ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป แล้วก็มีชั่วโมงชั่วโมงในการรับชมทั้งหมดนะครับ ชั่วโมงในการรับชมคลิปที่เราอัพลงทั้งหมดน่ะ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ตอนแรกบอกตรงทุกคนท้อมาก มันจะใครจะมาดูถึง สี่พัน ชั่วโมง ทำได้ครับ ไม่ถึงปีนะ ตอนนั้นประมาณ แปด เดือน เก้า เดือนนะครับ ก็คือผ่านเกณฑ์ผมก็เลย กด นะครับ กดเปิดสร้างรายได้ไปนะครับ วันที่ ห้า มกรานะครับ หกสี่ นะครับ แล้วทีนี้ ก็ในระบบก็จะแจ้งมาว่าแบบอาจจะล่าช้าหน่อยเพราะติดโควิดอะไรเนี่ยเขาก็แจ้งมา ทีนี้รอมาผมก็นึกว่าจะไม่ได้แล้ว <laughs> รอมาอีกจนถึงวันที่จนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับหกสี่นะครับ เดือนนี้แหละนะครับ ก็มีจดหมายนี้มานะครับ ในจดหมายบอกว่าเขียนส่งมาวันที่สองนะครับ ส่งมาวันที่สองส่งมาจากมาเลเซียนะครับ ส่งมาจากประเทศมาเลเซียก็บอกว่ามาถึงจริงๆก็วันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับ ถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสี่นะครับ ก็ข้างในนะครับฉีกออกมาเนี่ยนะครับฉีกออกมาก็จะมีตัวเลขนะครับ ก็จะมีตัวเลขพินให้นะครับ แล้วก็จะบอกขั้นตอนนะครับ ก็คืออย่างขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เข้าไปใน Google AdSense ของเราก่อนนะครับ ในในใน Google AdSense เรานะครับ แล้วก็ไปคลิกที่การตั้งค่านะครับสองนะครับ ขั้นที่สามก็คือไปที่ข้อมูลบัญชีแล้วก็ยืนยันยืนยันด้วยรหัสพินที่เราได้มานะครับ พอเรายืนยันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มันก็จะให้เราเพิ่มบัญชีนะครับ ว่าเราอยากให้เงินเนี่ย <coughs> เข้าบัญชีไหนนะครับ ที่เป็นเงินที่ได้จากโฆษณานะครับ ที่ได้จากโฆษณาได้จากอะไรต่างๆนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีเรา แต่นะครับมีเกณฑ์อยู่ว่าเงินเนี่ยต้องเข้าให้ครบหนึ่งร้อยดอลลาร์ค่อยจะสามารถถอนเงินออกมาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับช่องก็ไม่ไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ลงบางครั้งก็อาทิตย์หนึ่งลงเดือนหนึ่งลงครับ เพราะว่าติดธุรกิจธุระมากมายนะครับ ก็เลยตอนนี้เพิ่งได้สิบเกือบสิบเอ็ดกว่าดอลลาร์นะครับสิบเอ็ดกว่าดอลลาร์ก็สามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะครับ แต่มันเป็นความภูมิใจของเราที่เราสร้างช่องช่องหนึ่งขึ้นมาแล้ว มันมีคนรับชมนะครับ ไม่ได้เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนเขานะครับ แต่มันเป็นช่องที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ ทั้งเพื่อนใน Facebook นะครับ เพื่อนใน YouTube เพื่อนใน TikTok นะครับ ที่ผมทำลิงก์เข้าหากันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ที่เข้ามารับชมแล้วเกิดมาดูโฆษณามาดูคลิปมาทำอะไรให้เลย แล้วทำให้ยอดวิวของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ สองพัน แล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ที่ทุกคนที่ทุกคนสนใจในช่องนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับของเกี่ยวกับการใช้ชีวิตภาคอีสานรถการกินการท่องเที่ยวนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับอ่ะนะครับทั่วที่เพื่อนอีสานนะครับ ก็จะขอพอเป็นแค่นี้นะครับ ขอสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังทำช่องอยู่อย่าย่อท้อเด็ดขาดนะครับ สู้ต่อไปครับผม